ใครที่เป็นตะคริวตอนนอน แค่ดื่มสิ่งนี้แก้วเดียวก่อนนอน ก็ช่วยได้ ตกกลางคืนหลับอยู่ชอบเป็นตะคริว นึกไม่ถึงเลยว่า แค่ดื่มสิ่งนี้แก้วเดียวก่อนนอนก็ช่วยได้ อ้างอิงจากสถิติของคนอเมริกาประมาณ70%ของผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป มักมีอาการตะคริวในกลางดึกเป็นประจำ การเกิดตะคริวในตอนกลางคืนนั้นเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณน่องขา เกิดการหดตัวในเวลาที่เรานอนหลับ การหดเกร็งที่กล้ามเนื้อมาก จนทำให้เป็นตะคริวและเจ็บปวดจนต้องตื่นขึ้นกลางดึก ความรู้สึกเจ็บปวดอาจยาวนานตั้งแต่ 10 นาทีขึ้นไป เมื่อกล้ามเนื้อที่เป็นตะคริวเริ่มคลายตัวแล้ว ความเจ็บปวดจะยังไม่หายไปในทันที แต่จะยังเจ็บต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง บางครั้ง สาเหตุเกิดจากการยืดตัวของกล้ามเนื้อหรือยืดผิดท่า จนทำให้กล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บ ก็สามารถทำให้เกิดตะคริวได้ แต่แค่ดื่มน้ำผสมน้ำตาลแดง จะช่วยบรรเทาอาการเกิดตะคริวในตอนกลางดึกได้ น้ำตาลแดงมีรสชาติหวาน มีฤทธิ์เป็นเบส ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นใต้กล้ามเนื้อ ทำให้หายจากอาการตะคริวได้ ดังนั้นจึงควรดื่มก่อนนอน แค่ครั้งละ1แก้ว ก็สามารถบรรเทาได้ทันที หลังจากนั้น 1-2 สัปดาห์ ก็จะหายขาดจากอาการตะคริว หากใช้น้ำตาลประเภทอื่น จะไม่มีผลเกิดขึ้น เนื่องจากน้ำตาลประเภทอื่นเป็นน้ำตาลสังเคราะห์ ถึงจะมีรสชาติหวาน แต่ก็มีฤทธิ์เป็นกรด อาจทำให้เกิดตะคริวมากขึ้นได้ ถ้าเปลี่ยนมาใช้น้ำตาลแดง จะเกิดผลชัดเจนยิ่งขึ้น ที่มาบทความ ไลเกอร์ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ